โย่ สวัสดีครับพบกับ Yunglo Channel อีกครั้งนะฮะวันนี้ก็จะมาเปิดแพ็คใหม่นะแพ็ค500ลุ้นตำนานนะครับ มีคนนี้มาให้เปิดนะครับ เป็นคนที่ชื่อว่า ไอเดียดีทองดำเป็นอดีต อันดับต้นๆของขับไอเดียดีนะฮะวันนี้มาให้ผมเปิด1แพ็คครับผม เราไปดูกันดีกว่าว่า เราจะได้อะไรกันบ้างนะ เราไปดูภายในเกมครับผม มาเราลองมาดูใบแรกนะ ใบแรกมันอยู่ตรงไหนวะ อ๋อ top 100นะครับผม Royal Player top 100ผมว่าแม่งได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะจะดีใจทำไมวะ มา โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ย ถือว่ากากมากครับกากมาก top 50ก่อนเลยจังหวะนี้ top 50ขอแสงม่วงแสงม่วงจะได้ไหมเฮ้ยโอ้โหดักลาคอตา เฮ้ย ไม่ไหว อ่ะ top 30ขอลุ้นขอให้ได้ขอให้โดนเลย จังหวะนี้ เอ้ย โอ้เกลิเนวิลทำไมไม่มาตำนานวะ ใบสุดท้าย เอ้ย ใบสุดท้าย ขอตัว 1000M บวกเลยนะ ให้เสียกล้องหน่อยนะเสียกล้องเขา ตั้งความหวังไว้สูงนะครับผมมาแล้วโอ้โห เปาเลต้า 353M ถือว่าดวงวันนี้ยังไม่มานะดวงวันนี้ยังไม่มานะครับกล้อง เดี๋ยวยังไง จัดมาอีกนะ ดวงมาแน่นะก็ประมาณ 2-3 ชุด นะครับผม ยังไงวันนี้ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมวันนี้ Yunglo Channel ก็ต้องขอลาไปก่อนฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ วันนี้ Yunglo Channel ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย